คนก่อนจะตายนี่กิเลสไม่มี ถ้าเรามีบุญนะ ถ้าเรามีบุญอยู่แล้วอย่างนี้กิเลสจะเข้าแทรกแซงไม่ได้ เวลานั้นทุกขเวทนามันมาก ใครเข้ามาบอกว่าทรัพย์มีหลังบ้านให้ไปขนทรัพย์มันลุกไม่ไหวก็ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ ไอ้ตัวไม่อยากได้เนี่ยมันตัวตัด ตัดโลภะความโลภ ใครเข้ามาท้าตีก็ลุกไม่ขึ้น มันสู้เขาไม่ได้ก็ไม่อยากจะไปตีเขา ตัดตัดอีกตัดความโกรธ แต่ใครก็บอกคนนั้นสวยคนนี้ดีก็ไม่เอาแล้ว มันจะตายอยู่แล้ว ลงพอเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส เมื่อจิตมันว่างจากกิเลสอาศัยจิตที่เรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ต้องนึกทุกวันนะ หนึ่งเคยให้ทาน สองเคยรักษาศีลสามเคยฟังเทศน์ เอาย่อๆนี้ก็แล้วกัน นึกถึงภาพไว้ ก็คิดว่าขอบุญบารมีนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ ต่อท้ายไว้หน่อย เพียงเท่านี้ทุกวัน เนี่ยตอนนั้นนั่นแหละเมื่อจิตมันว่างจากกิเลสขณะที่มีทุกขเวทนามาก จิตความโลภก็ไม่มีความโกรธก็ไม่มีความหลงก็ไม่มีมันว่างเพราะมีทุกขเวทนา ตอนนั้นนิพพานอารมณ์นิพพานจะเข้าสิงใจ ถ้าว่าท่านจะตายท่านจะเห็นพระเต็มจักรวาล จะเห็นเทวดาและพรหมเต็มจักรวาล ถ้าเห็นพระอยู่ข้างหน้าทุกคนหวังได้ว่าไปนิพพานแน่นอน